สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงความรักเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันค่ะ จะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยสำหรับวันเดือนเกิด ในแต่ละลัคนาราศี ถ้าไม่แน่ใจไปดูที่คอมเมนต์แรกได้เลยนะคะ พิมพ์ไว้แล้วเรียบร้อย อันนี้เป็นดวงความรักล้วนๆเลยนะคะ สำหรับด้านอื่นๆ ภาพรวมในเดือนตุลาคม จับไพ่ไว้แล้วค่ะ ไปดูที่ playlist ได้ โอเค ขอห้าใบแรกให้กับชาวมังกรนะคะ มาดูกันเลย โอ้โห ได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ มาตั้งแต่ใบแรกเลย เป็นไพ่ของการพบรักใหม่นะคะ ขอเน้นว่าเป็นรักใหม่ ใบที่สองขึ้นมาเป็นไพ่ Death นะคะ ใบที่สามเป็นไพ่ Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆ ไพ่ใบที่สี่เป็นไพ่ King ถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือถ้วย โอ้ ในเดือนตุลาคมนะคะ หรือว่าในช่วงชีวิตช่วงนี้เนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน เพราะว่าไพ่ Major ที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆของชีวิตเนี่ยขึ้นมาถึงสองใบคือไพ่ The Death นะคะ การเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีจากความทุกข์ที่สะสมเป็นเวลานานในด้านความรักนะคะ เพราะอันนี้อลิสเปิดเกี่ยวกับด้านความรักล้วนๆนะ แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ยการเปลี่ยนแปลง Temperance ขึ้นมาอีก โอเค ไพ่ใบแรกเนี่ยคือไพ่หนึ่งถ้วย คือการได้พบรักใหม่ แล้วยิ่งมีอัศวินเนี่ยถือถ้วยขึ้นมาอีกนะคะ ขอเน้นว่าเป็นรักใหม่นะ ถ้ามีหกถ้วยขึ้นมาอาจจะพูดได้ว่าเป็นรักเก่าหรือว่ารักใหม่ได้ คือจุดเริ่มต้นของความรักที่ดีนะคะ มีคนมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ หรือว่าคุณไปถูกตาต้องใจใครบางคนนะ หนึ่งถ้วยขึ้นมา ไพ่ใบที่ห้านะคะ เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยขึ้นมาเนี่ย เป็นไพ่ของการ purpose นะ มีคนมามอบความรักให้คุณ หรือว่าคุณไปมอบความรักให้เขานะคะ คนคนนี้เป็นคนช่างฝันเหมือนกันนะ เพราะอัศวินขึ้นมา เป็นคนรักอิสระ เป็นคนช่างฝัน เป็นคนแต่งตัวดูดีก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับคนรัก เป็นคนอบอุ่นก็ได้ค่ะ จะผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยนะ อัศวินถือถ้วยขึ้นมา ไพ่ใบที่สองเนี่ยเป็นไพ่เดสนะ จะเป็นชาวมังกรเองหรือว่าคนที่เข้ามาก็ได้ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณมีปัญหา toxic เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ จะบอกว่ามันมีเกณฑ์ได้จบนะ เพราะไพ่ Death เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงความทุกข์ความผิดหวังที่สะสมกินเวลา อ่า เป็นเวลานานเนี่ย แล้วมีการจบความสัมพันธ์กันเกิดขึ้น อาจจะก่อนหน้านี้หรือว่าตอนนี้ชาวมังกรคุณกำลังคิดอยู่หรือเปล่าว่าอยากจะจบความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าไพ่ Death มันขึ้นมานะ มันคือการเปลี่ยนแปลง ส่วนใหญ่มันคือเรื่องที่แย่ๆนะ เปลี่ยนเป็นเรื่องดี แล้วยิ่ง Temperance เนี่ย การเปลี่ยนแปลงขึ้นมาอีก ไพ่ Major ขึ้นมาถึงสองใบ การเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆในชีวิตขอยกตัวอย่างนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่อยู่ การเปลี่ยนงานนะคะ การเปลี่ยนสายงาน การเปลี่ยนสาขาของที่ทำงานก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องลาออก หรือว่าการย้ายไปอยู่ถิ่นที่ไกลๆนะคะ ย้ายจังหวัดข้ามอำเภออะไรพวกนี้ หรือว่าย้ายไปต่างประเทศ เริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างถิ่นต่างแดน เพราะว่าการย้ายของคุณในครั้งนี้ อาจจะเป็นกิจกรรมเพื่อนฝูงก็ได้นะ สังคมที่คุณเคยอยู่ปกตินะคะ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ทำให้คุณพบรักได้ เพราะว่ามีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมา อัศวินถือถ้วยก็ขึ้นมาอีก หรือว่าการที่คุณได้พบรักใหม่ในครั้งนี้เนี่ย มีไพ่ของการพบรักใหม่นะคะ ทำให้ชีวิตเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนไป คุณอาจจะต้องเปลี่ยนที่ทำงานก็ได้ หรือว่าต้องย้ายไปอยู่ตามแฟนไปอยู่ที่ไกลๆ ไพ่ Temperance คล้ายๆกับไพ่การเดินทางนะคะเพื่อนๆ หรือว่าเป็นไพ่ของการเปลี่ยนอะไรอย่างที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะคะ Temperance ขึ้นมา แล้วไพ่ใบที่สี่เนี่ยเป็นคิงถือเหรียญ ลักษณะคนที่เข้ามาค่อนข้างเด่นเลยนะคะ มีทั้งคิงถือเหรียญแล้วก็อัศวินถือถ้วยนะ เป็นคนดูดีนะ บุคลิกหน้าตาดูดีนะคะ อ่า ไม่ต้องสวยหล่อแบบดารานะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาอาจจะแต่งเนื้อแต่งตัวเป็น หรือว่าเป็นคนที่ชอบทำให้ตนเองดูดีอยู่เสมอก็ได้ หรือว่าเป็นคนทำงานเก่งก็ได้นะ มีบุคลิกความเป็นผู้นำ หรือว่าเป็นคนอ่านใจคนเก่ง มนุษยสัมพันธ์ดีอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือว่าคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองเนี่ย เออ หาเงินเก่งก็ได้นะคะ คิงถือเหรียญขึ้นมา หรือว่าคุณกำลังจะได้คู่อุปถัมภ์ก็ได้ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณกำลังฟังอยู่นะ ผู้หญิงที่เข้ามาเนี่ยจะหาเงินเก่งก็ได้ หรือว่าเป็น backup ที่ดีให้กับคุณหลังบ้านก็ได้ แล้วยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจับได้ไพ่คิงถือเหรียญเนี่ย ลักษณะเด่นมากๆเลยคือ เขาไม่อยากให้คุณทำงานนอกบ้านนะ อยากให้อยู่เป็นแบบแม่ศรีเรือนอยู่กับบ้านก็ได้ หรือว่าได้ดวงเกื้อหนุนนะคะ ดวงเกื้อหนุนคู่ก็ได้ อัศวินถือถ้วย โอเค อลิสพูดไปแล้ว เอ่อ ขออีกห้าใบนะคะ ให้กับชาวมังกรนะ ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Worlds ค่ะ ไพ่ Major ที่ดีมากๆเลย แล้วก็ King ถือดาบขึ้นมานะคะ อัศวินถือดาบ ถือดาบขึ้นมาอีกแล้ว แล้วก็เป็นไพ่ Magician เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงทางด้านสายงานนะคะ แล้วก็เป็นไพ่สองถ้วย โห ได้ทั้งหนึ่งถ้วยนะคะ ขึ้นมาการพบรักใหม่ มีคนมามอบความรักให้กับคุณ หรือว่าคุณไปถูกตาต้องใจใครบางคนแล้วเป็นไพ่ของการเดทกันค่ะ ไพ่สองถ้วยนะ มันไม่ใช่ไพ่แต่งงาน แต่เป็นไพ่ของการเดทเนี่ย มีการคิดถึงกันนึงหากันอยู่ตลอดนะ ไพ่ The World ขึ้นมาใบแรก ถ้าถามด้านความรักนะคะ ไพ่ The World ขึ้นมามากกว่าไพ่แต่งงานคือไพ่ใบนี้ คืออยู่ด้วยกันแล้วแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน เป็นไพ่ของการมีบุตรตั้งครรภ์ได้นะคะ ชาวมังกรถ้าคุณแต่งงานอยู่ตอนนี้คุณรอคอยบุตรมานานนะคะ คุณมีเกณฑ์เพราะไพ่เนี่ย The World ขึ้นมา จะบอกว่าเป็นคนต่างชาติได้เช่นกันนะ เพราะมันมีไพ่ของการเดินทางขึ้นมาเนี่ย เพราะอะไรมันมีไพ่ Temperance เนี่ยนะคะ คือการเดินทางย้ายถิ่นย้ายฐาน หรือว่าจะในประเทศเดียวกันก็ได้ แต่มาจากคนละทิศคนละที่กัน แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ยอัศวินขึ้นมาถึงสองใบ อัศวินถือถ้วยนะคะ กับอัศวินถือดาบเนี่ยมันต้องมีการควบม้านะเพื่อนๆ มันต้องมีการเดินทาง แล้วยิ่งไพ่ The World เนี่ยขึ้นมาอีกนะ ชาวต่างชาติเด่นเพราะอะไร ไพ่ใบนี้คือไพ่ของการย้ายถิ่นฐานไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในต่างถิ่นต่างแดนส่วนใหญ่ตลอดชีวิตนะคะ ได้คู่เกื้อหนุนกันก็ได้ ไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแวงอะไรกัน ส่วนใครที่กำลังมีปัญหาความรักความสัมพันธ์อยู่ในตอนนี้หรือก่อนหน้านี้ปัญหามันสะสมเป็นเวลานานมากๆนะคะ แล้วก็แบบมีความทุกข์มากๆอ่ะ รู้สึกว่าตอนนี้หรือในช่วงระยะนี้เนี่ยคุณจะตัดสินใจได้นะ พอไพ่คิงถือดาบขึ้นมากับอัศวินถือดาบขึ้นมาเนี่ย มันคือการเด็ดขาด มันต้องมีการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตของคุณ เหมือนคุณอยู่จมทุกข์ตอนเนี้ยไม่ได้อีกต่อไปแล้ว มีการตัดสินใจเกิดขึ้น ไพ่เดสมันเลยขึ้นมานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วยิ่งไพ่ Temperance เนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาอีกนะ สำหรับใครที่มีปัญหาอยู่ในตอนนี้ หรือว่าสามารถพูดได้ว่าถ้าสมมติคุณกำลังโสดอยู่นะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยอัศวินขึ้นมาถึงสองใบ คนคนนี้เป็นคนรักอิสระมากๆก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่ต่อสู้กับชีวิตมากพอสมควร อย่างที่อลิสพูดไปเลยว่ามันมีไพ่เดสขึ้นมาเนี่ย คนคนนี้อาจจะเคยสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักนะคะ เพราะฉะนั้นเขาต้องมีการต่อสู้ อัศวินส่วนใหญ่มันต้องต่อสู้กับชีวิตเนี่ย หรือว่าสูญเสียครอบครัวมาตั้งแต่เยาว์วัยก็ได้นะคะ แล้วต้องต่อสู้ชีวิตโดยลำพัง ไพ่ถือดาบขึ้นมาทั้งคู่เลย ทั้งคิงถือดาบกับอัศวินถือดาบขึ้นมา หรือว่าคนคนนี้เป็นคนเอาจริงเอาจังกับชีวิตก็ได้นะคะ เป็นคนที่หน้านิ่งๆนะเออจะเดาใจยากนิดนึงนะคะ ว่าคนนี้เขารู้สึกยังไง อ่านใจเขายากนะคะ เป็นคนเด็ดขาด เป็นคนมาดมั่น จะผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยนะ ถ้าคุณชอบเขาจริงๆ อาจจะจีบเขายากซะหน่อย เพราะว่าคุณจะไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างไร จะชอบหรือว่าไม่ชอบเรากันแน่นะคะ ด้วยบุคลิกท่าทางลักษณะ ด้วยหน้าตาอันนิ่งๆของเขาเนี่ย ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้ คิดว่าคนคนนี้ชอบคนที่จริงใจ นะคะ เอาจริงเอาจังกับชีวิต หรือว่าเก่งในเรื่องการงาน มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ ไพ่ใบที่สี่ขึ้นมาเป็นไพ่ Magician ขอนอกเรื่องนะ ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับด้านความรักเลยนะคะ Magician ขึ้นมา ชาวมังกรคนไหน ถ้าตอนนี้คุณกำลังรองานอยู่ รอการเปลี่ยนงาน หรือทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิต ทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆก็ได้ หรือว่าการเดินทางหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้กับชีวิต จะด้วยการศึกษาต่อก็ได้นะ เนี่ยคุณมีเกณฑ์นั้นเลยนะคะ ไพ่ Magician ขึ้นมา แล้วยิ่งไพ่ Temperance การเปลี่ยนแปลงขึ้นมาอีก ถ้าในด้านความรักนะคะ จะบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยแหละนะคะ หรือว่าคนที่เข้ามามีการเปลี่ยนทิศเปลี่ยนที่เปลี่ยนการทำงานนะคะ เปลี่ยนกิจกรรมเปลี่ยนสังคมอะไรบางอย่าง ไพ่ Magician ส่วนใหญ่มันคืออะไรที่ต้องใหม่เสมอนะเพื่อนๆ มันต้องเป็นสิ่งใหม่นะ ทำให้คุณมีการพบรักในครั้งนี้นะคะ จะบอกคนนี้เป็นคนขี้เบื่อเหมือนกันนะ อืม หรือว่าเป็นคนชอบแสวงหาความรู้อะไรใหม่ๆให้กับตนเอง ชอบพัฒนาตนเองอยู่เสมอก็ได้ Magician ขึ้นมาค่ะ แล้วไพ่ใบที่ห้านะคะ เป็นไพ่ของสองถ้วย สองถ้วยเป็นการพบรักนะนะคะ เจอคนที่ชอบคนที่ใช่ ถูกสเปคกันทั้งคู่ เป็นไพ่ของการเดทกันนะคะ โอเค ขออีกห้าใบให้กับชาวมังกรนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมา The Empress นะคะ ใบที่สองเป็นไพ่แปดดาบค่ะ ใบที่สามเป็นไพ่ห้าดาบนะคะ แล้วก็ไพ่ The Hierophant นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ King ถือถ้วย ถ้าจำไม่ผิดนะ ดวงรายเดือนนะคะ เดือนตุลาคมที่อลิสเปิดไปเนี่ย ไพ่ The Empress นะ อ่า Hierophant แล้วก็ King ถือถ้วยเนี่ย ก็ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ โอเค มาดูตั้งแต่ใบแรกก่อน โห คุณได้ทั้งไพ่ The Empress The World ขึ้นมานะ สำหรับคุณผู้หญิงถ้าคุณกำลังฟังอยู่นะคะ ไพ่ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาแบบเนี้ยบุคลิกคนที่เข้ามาถ้าคุณกำลังโสดอยู่เนี่ย มีความเป็นผู้นำสูงมาก ทำงานเก่งมากๆ เราไม่อยากให้คุณทำงานนอกบ้านจริงๆ เพราะเนี่ยมีไพ่คิงถือเหรียญขึ้นมา แล้วก็ The Empress ขึ้นมา เป็นไพ่ของการตั้งครรภ์มีบุตรอีกแล้วนะคะ หรือว่าคุณได้คู่ส่งเสริมดวงชะตาคุณก็ได้นะนะ ส่วนคุณผู้ชายนะคะ ชาวมังกร ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ ผู้หญิงคนนี้อาจจะทำงานนอกบ้านเก่ง แถมทำงานในบ้านเก่งก็ได้นะ อาจจะเป็นคนทำกับข้าวเก่ง หรือว่าเป็นคนเรียบร้อย เป็นคนนิ่งๆนะคะ มีความฉลาดในตนเองเนี่ย ไพ่ Empress เนี่ยเด่นมากๆเลย เป็นคนอยู่ด้วยเราอิ่มอกอิ่มใจ สบายอกสบายใจ ไม่ค่อยมีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน ส่วนใครตอนนี้ที่กำลังมีปัญหาความรักอยู่จริงๆนะ เพราะมันมีไพ่ของการตัดสินใจขึ้นมานะคะ แล้วมันมีไพ่ของแปดดาบเนี่ย มันคือมืดแปดด้านอะคิดไม่ออกบอกไม่ถูก ไม่รู้จะเอายังไงดี แล้วเดินหน้าต่อก็เดินไม่ได้ หันหลังกลับก็หันหลังกลับไม่ได้อีก เหมือนมีความอึดอัดมากๆในความรักความสัมพันธ์นะ แต่รู้สึกว่าคุณจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงช่วงนี้ เพราะว่าอัศวินกับคิงถือดาบขึ้นมา แล้วเดสขึ้นมาอีกนะ แต่การตัดสินใจทุกอย่างเนี่ย ไม่ต้องเชื่อไพ่เอาตามที่คุณคิดเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการเปิดภาพรวม แต่ละคนมีบริบทในความรักแตกต่างกันไป แต่ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย เหมือนคุณอดทนกับความรักมานาน อาจจะด้วยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ประจำ เพราะว่าอะไร มีไพ่ห้าดาบขึ้นมาเนี่ย เหมือนต้องหยุมหัวกันอยู่ตลอดนะเพื่อนๆ สามวันดี สี่วันทะเลาะ หรือว่ามีความแตกต่างในความคิดกันมากๆก็ได้นะคะ พูดจากันทีเราก็ต้องมีเรื่องทะเลาะกันอยู่ทุกทีเลย หรือว่า ไพ่ใบนี้เด่นอีกความหมายหนึ่งนะ คือครอบครัวของทางอีกฝั่งหนึ่งหรือฝั่งเราเนี่ยไม่ชอบแฟนของเราก็ได้นะคะ แล้วปัญหาสะสมเนี่ยมันยืดเยื้อเป็นเวลานาน เมื่ออย่างนั้นแปดดาบเนี่ยมันจะไม่ขึ้นมา แต่ท้ายที่สุดมันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมา ไพ่ใบที่สี่ขึ้นมาเป็นไพ่ Hierophant เป็นไพ่พระสังฆราช ตีความได้หลายอย่างนะ ถ้าชาวมังกรคุณได้หลุดพ้นออกมาจากความสัมพันธ์แบบนี้แล้ว อาจจะก่อนหน้านี้หรือว่าในช่วงนี้ รู้สึกว่าคุณน่ะจะไม่โฟกัสเกี่ยวกับความรักอีกแล้วนะ เพราะไพ่ Hierophant ขึ้นมาเนี่ย เป็นไพ่ของคนที่อยากอยู่สันโดษ เป็นไพ่ของคนโสดนะคะ ไพ่ใบนี้มีชาวพฤษภเป็นชาวประจำไพ่นะคะ อยู่แบบสันโดษ อยู่อย่างสงบไม่เอาแล้วความรักนะคะ มุ่งมั่นในการทำงานแล้วก็หาเงินดีกว่านะ หรือว่าเป็นคนที่รอคอยความรักอย่างใจเย็นก็ได้ ถ้าคู่ที่เข้ามาเราทำให้แบบปวดหัวเนี่ย รู้สึกว่า Hierophant เนี่ยก็ยังไม่เอา หรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยแหละ สำหรับคนที่โสดอยู่นะคะ เป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะ อาจจะมีอายุต่างจากคุณค่อนข้างเยอะนิดนึง Hierophant ขึ้นมา หรือว่าเป็นคนที่เคยผิดหวังด้านความรักมาก่อน แล้วยิ่งเนี่ยไพ่เดสขึ้นมาด้วย อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ หรือว่าเขาอาจจะเคยแต่งงานแล้วมีลูกก็ได้นะคะ เพราะอะไร ไพ่ใบเนี้ย The Empress คือผู้หญิงที่มีลูกแล้วนะ หรือว่าเป็นคนที่เชื่อในเรื่องศาสนา เชื่อในเรื่องแบบผลกรรมนะคะ กรรมดีกรรมชั่ว หรือว่าจริงๆไพ่ใบเนี้ยเป็นไพ่ของการแต่งงานได้นะ เป็นไพ่ของคนโสดก็จริง แต่อีกความหมายหนึ่งคือเป็นไพ่ของการแต่งงาน คือมีการรวมกันเป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ แล้วก็ญาติพี่น้อง แล้วก็ให้พระหรือว่าบาทหลวงมาทำพิธีทางศาสนาให้ในงานแต่งงานนั้นนะคะ หรือว่าคนคนนี้หรือชาวมังกรเองเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวมากๆเลย พอ Hierophant ขึ้นมานะ เป็นคนที่ชอบอยู่กับครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ ชอบกลับบ้านนะคะ ทำงานเสร็จกลับบ้านแล้วอยู่กับครอบครัวนะ แล้วเป็นไพ่คิงถือถ้วย คิงถือถ้วยเนี่ย โอ้ คนมีทั้งถือถ้วยกับอัศวินถือถ้วยขึ้นมา เป็นคนสุขุมน่ะ จะผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะเพื่อนๆนะคะ คิงถือถ้วยเป็นคนสุขุม เป็นคนแต่งตัวดี มีมาดก็ได้นะคะ เป็นคนที่จะไม่ค่อยแสดงอารมณ์ทางสีหน้าสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ค่อยรู้ว่าคนคนนี้เขาคิดอย่างไร หรือว่าเนี่ยไพ่ใบนี้นะ เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ ส่วนใหญ่คิงถือถ้วยเนี่ยเขาจะบอกเป็นแนวเอเชีย สิงคโปร์ เกาหลี ไต้หวันอะไรพวกนี้นะคะ จะเด่นนะแนวเอเชีย แต่ว่าอลิสรู้สึกว่าต่างชาติก็คือต่างชาตินะ เออ จะชาติไหนศาสนาไหนได้หมดเลย แล้วยิ่ง The World ขึ้นมาเนี่ย เกณฑ์การย้ายถิ่นฐานไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ค่อนข้างเด่นนะ หรือว่าเป็นคนไทยก็ได้ค่ะ แต่ว่ามาจากต่างทิศต่างที่กัน เพราะว่ามีไพ่เนี่ย Temperance ขึ้นมานะคะ โอเค อลิสขอเปิดไพ่ Oracle นะคะ อีก ห้า ใบเป็นมินิ Oracle ให้กับชาวมังกรนะ มาคอมเมนต์กันได้นะคะ ตรงไม่ตรงกับเพื่อนๆนะ ตอนที่อลิสทำคลิปนะ ไม่รู้เลยว่ามี เพศผู้ชายนะคะ ผู้ชายมาฟังเยอะค่อนข้างเยอะ เพราะรู้สึกว่าผู้ชายจะเชื่อเชื่อเรื่องดวงหรือว่าเชื่อเรื่องไพ่ยิปซีหรออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจากสถิตินะ เกือบครึ่งเลยนะเพื่อนๆ แบบ หกสิบสี่สิบ นะผู้หญิงจะมาฟัง หกสิบ นะคะ ผู้ชาย สี่สิบ เลยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอ ห้า ใบให้กับชาวมังกรนะ ใบแรกขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ Crossroad นะ ไพ่ของการเดินทาง โอเค ขอเปิด ห้า ใบให้ครบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ไพ่ใบที่สอง เป็นไพ่ Knife นะคะ การตัดคนออกไปจากชีวิต ไพ่ The Brooms นะคะ ไม้กวาด ไพ่ The Rings ค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ อ่า Snake นะคะ เป็นไพ่งู โอเค เรามาดูตั้งแต่ไพ่ Crossroad เลย ไพ่ใบนี้คือไพ่ของการเดินทางอีกแล้ว มีการเดินทางนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยในช่วงนี้สำหรับชาวมังกร เพราะการเดินทางเนี่ยแหละทำให้คุณพบเจอกับคนรัก จะด้วยการเดินทางท่องเที่ยวก็ได้นะคะ ไพ่ The World เนี่ยขึ้นมาอีก การเดินทางเพราะว่าการท่องเที่ยว หรือว่าการเดินทางเพราะว่าสายงานมีการเปลี่ยนทิศเปลี่ยนที่ หรือว่าคนที่กำลังจะเข้ามามีการเดินทางอะไรบางอย่างแล้วมาพบเจอกัน หรือว่าคนคนนี้ชอบเดินทางท่องเที่ยวก็ได้นะคะ ไพ่ใบที่สองเนี่ยเป็นไพ่ดาบ เป็นไพ่ knife เป็นไพ่มีดนะ การที่คุณได้ตัดคนที่มันไม่ใช่เนี่ย แล้วยิ่งไพ่ The Boom อะเพื่อนๆ มันคือไพ่ของการปัดกวาด มันคือไม้กวาดอะ เวลาที่ส่วนใหญ่คนเรามันจะปัดกวาดอะไรอะคุณจะไม่ค่อยปัดกวาดสิ่งที่มันดีถูกไหม มันจะเป็นพวกขยะฝุ่น หรือว่าสิ่งที่มันไม่ดีรกหูรกตา ถ้าคุณตัดออกไปได้นะคะ แล้วยิ่งมีไพ่มีดขึ้นมาอีกเนี่ย ชีวิตคุณจะสบายใจขึ้น ไพ่ The World เนี่ยเป็นไพ่ของความสบายใจนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ทำให้คุณสบายอกสบายใจได้ แต่คุณต้องตัดคนที่มัน toxic หรือว่าคนที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตคุณซะก่อน แล้วคุณจะได้เหมือนตายแล้วเกิดใหม่เนี่ย ไพ่ Death จริงๆหลายคนจะกลัวนะ มันเป็นไพ่ของความตาย แต่มันคือการตายแล้วเกิดใหม่ในร่างที่แข็งแกร่งมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มีความสุขมากกว่าเดิมนะ ไพ่ใบที่สี่เป็นไพ่ The Ring ไพ่ The Ring เนี่ยคือไพ่ราหู เรามาดูกัน ไพ่ราหูมาจากเรือนอะไรนะคะ อันนี้ชาวลัคนาราศีมังกรนะ ไพ่ราหูเนี่ยมาจากเรือนกระดุมพระเรือนการเงินของคุณก็จริง แต่ตอนนี้มันอยู่ในลัคนาราศีมีนนะคะ คือราศีที่เกี่ยวกับเพื่อนฝูง สภาพสังคม สภาพแวดล้อมนะคะ เรือนสหัชชะ เพราะฉะนั้นการที่คุณเนี่ย ถ้าได้เปลี่ยนกิจกรรมอะไรใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ เพื่อนฝูง สภาพแวดล้อม คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักได้ หรือว่าการที่คุณพบรักกับคนคนนี้แล้วเนี่ย คุณอาจจะต้องเปลี่ยนสังคมแวดล้อมไปเลย มีการเดินทางตามคู่ครองไปอยู่ในที่ใหม่ๆ ถิ่นใหม่ๆได้นะคะ หรือพบเพื่อนฝูงใหม่ๆเนี่ย พอไพ่ราหูขึ้นมา ไพ่ใบที่ห้าเป็นไพ่ Snake นะ จริงๆ Snake มีหลายความหมาย ถ้ารู้กันนะคะ เวลาคุณฝันว่าถูกงูรัดเจองูอย่างเงี้ย เขาบอกได้พบเจอเนื้อคู่ หรือว่ามีคนจ้องจะอยากได้คู่ของคุณก็ได้นะ มันตีความได้หลายความหมายนะคะ ไพ่งู โอเค วันนี้จบแล้วนะคะ สำหรับชาวมังกร เรื่องที่มันไม่ใช่ เรื่องที่มันเป็นพลังงานลบ ทิ้งไว้ตรงหน้าไพ่นะคะ รับแต่พลังงานบวกๆ กลับไปนะคะ ขอบคุณค่ะ